ไปไหนครับออกซ้ายครับออกขวานะครับตรงนี้
ความรักความสามัคคีทางด้านนะครับ เรารักเพื่อนของเรา รักกันด้วย อ๋อ
เรียบร้อยไหมครับ โอ้โห หงขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ
สูงครับ เข้าประตูแล้วหนึ่ง นำแล้วหนึ่งประตู เปิดไม่เปิดเปิด ตอนนี้ผมได้บอลอยู่เบอร์ห้าเบอร์ห้า ไปเลยไม่เคยหาบอลเลยครับสิบห้าบอลสิบห้าบอลไปเลยนะโอ้โห สุดท้าย แต่น้อยเปิดถึงบอลให้กับบอลบอล
มาขามออกขวามา
บอลที่แกนะครับ เปิดให้เปิดประตูทางหน้าตัว
โยนเข้ากลางยังไง
โอ้โห ท้ายเข้าสู่
เสร็จผู้รัก
เปิดตัวในบอลเลย ให้กับ เดินยาวไปทางสนามสนามอีกไป เดินบอลให้กับสูงสูงไปบอลบอลบอล
เอาคุ้มคุ้มสั้นลูกนี้
ทักทายได้ครับสองประตูให้
ยังไงครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับมะขามโยนไปครับ
เปิดบอลออก
ยังไงครับลูกนี้ มะขามยังไง มะขามยังไงมะขามยิงครับลูกนี้โอ้โห ข้ามคานไป ยังไงครับลูกนี้ลูกนี้ โอ้โห ได้เปรียบนะครับลูกนี้ ช้านะครับลูกนี้
เบอร์สี่ถูกไปเบอร์แปดไปเบอร์สิบห้าถูกบอลไปเบอร์สี่
กรรมการยกธงนะครับตรงนี้
เอ้า
กลางครับ
เราจะไปรู้ถึงเรื่อง เปิดมาให้กับต้องต้องต้องให้
ยังไงครับลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
หาต่อบอลไปหาบอลไปที่เปิดเปิดที่เปิดเปิดเปิดหาบอลไป โอ้โหก็ก็ก็ต่อบอลได้ใคร
โอ้ล็อกเยอะไปนิดนึงนะครับ
ไม่ใครครับถูกแย่งบอลถูกได้
ดูกองเชียร์มะขามนะครับ
ต่อเลยครับเอาบอลเองให้แต่แต่ว่าให้การเปิดบอลเปิดบอลติดถุงเอาถุงเปิดห้าบอลบอลมาบอลเปิดบอลให้กับบอล
แทงไปครับทันหรือเปล่าครับโอ้ไม่ทันนะครับตรงนี้
ผู้สาประตู
ขามแทงไปครับลูกนี้ยังไงครับ ไม่ทันผู้รักษาประตูนะครับโอ้ เข้าข้าง
ผ่านตามไม่ผ่านผ่านตามไม่ผ่าน
ยังไงครับลูกนี้ยังไง ยังทันอยู่โอ้ยกรรมการยกธงไปแล้วนะครับ
ทางถุงนะครับลูกเตะนะครับตอนนี้ถุงได้ลูกได้เปรียบ
เกมเริ่มต่อนะครับ
มาอีกแล้วอยู่ยังไงอยู่ไปไม่รอด อ้าวผมยังได้บอลมาไง
เอาขุมยิงลูกนี้
ไปผ่านคนสามประตูไม่
โอ้เข้าสอง
อ้าวเบอร์เก้าโดนเบอร์เก้าผมว่าโดนได้เปิดบอลเลย
ยังไงครับยังไงทันไหมทันไหม
มีโดนข้างบอล เบอร์สิบห้าระหว่างเบอร์สิบห้าประตูประตูถึงก่อน
มีการเปลี่ยนตัวนะครับ
เบอร์
เบอร์หกลงไปครับเบอร์สิบสองออกมานะครับ
เบอร์เจ็ดตัวนี้เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดตัวนั้นตัวนั้นออกมาได้ประตูมาขามาขา
ฟ้าโยนไปลูกนี้เบอร์สิบเจ็ดครับยังไงยังไง
ผมว่าไงผมว่าไงผมตัดเลี้ยงดูหาดูเปิดไปหลัง
มาหลังก่อนครับ
ผมเปิดมา
โยนครับโยนเรียบร้อยไหมครับ
โอ้โหได้เสียวนะ
โอ้ ลูกนี้ครับได้มุมครับโยนมา
ประตู มอง ไม่เผาสามหนึ่งมาหมายสาม
พอ
ขอผมเบอร์สิบ
สูงนะครับ สิบสี่ออกห้าสิบห้าเข้าไปนะครับ
สี่ออกเบอร์ห้าสิบห้าเข้าครับ ตามไว้ครับบนสามเลยสามเลยสามเลยไปขอมาเป็นเบอร์เบอร์แรกกับเบอร์แปดเบอร์แปดแล้วไงเบอร์แปดทักทายทักทาย
ตัวที่สี่ไง ยังไงครับลูกนี้โอ้โห เป็นประตูไปแล้วนะครับ
เบอร์แปดหมายเลขทักทาย
จากเบอร์อะไร
เป็นเวลาแต่ว่าใช้แล้ว เอาเวลา โอ้โหลูกนี้บอกว่า
ยังไม่เสียเหลี่ยมครับตรงนี้
เนี่ยไป ได้ได้ ได้โอ้โห
ไงครับลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ยิงยิง
การเปิดลูกไม้ของมหามหาเปิดลูกขาหน้าประตูทำไมตัวตามไม่ลง เดี๋ยวเราหัวเราจะจับบอลผิดนะ ประตูไม่ ลูก ตอนนี้ยังยังเอาบอลอยู่ ต้องโต้กับไปโต้กันมาระหว่างของมาถามมาถามมาถาม
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วยังไง
คนละการประตูเลย
ยังไงครับ
หาบอลไม่เจอ
ไม่ได้จุดโทษนะครับไม่ได้นะครับตรงนี้
เดี๋ยวหน้าให้กับผมนะครับ จับแรงตัวเพื่อให้กับเอฟเอฟ ขอทำไปทำไปเปิดหน้าประตูแล้ว
ยังไงครับยังไงมองลูกนี้โอ้
ลูกนี้
กับสภ.ขลุงครับเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เกมเริ่มนะครับตอนนี้
ไงจะทำอะไรไม่ใช่ทำอะไรไม่ ทางไม่มีใครออกไม่ออกออก
การ
ตอนนี้นักพายจากต้อง
ยังไงอยากหลอกล่อแล้วหลอกหลอนอยู่
โอ้โห
ข้ามผ่านไปครับ
ลงไป ลูกยังของบอลได้อยู่ครับเปิดมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้หมายเลขสิบห้า ยังไงครับ หมายเลขห้าเลี้ยวมามาเปิดยาวไปแล้วครับลูกนี้ยังไงคุมยังได้อยู่คุมยังได้อยู่ไหมโอ้โหลูกนี้ยังคุมทีมอยู่ครับยังไม่ได้ครับมะขามยังไม่
ใหญ่ซะลูกนี้
ลูกนี้ยังไงมะขามยังไงลูกนี้โอ้โหคุมยังไงโอ้โห แล้ว ไปแล้วครับแล้วลูกนี้
เอาแล้วครับมะขามโต้กลับแล้วตอนนี้ตอนนี้ยังไง โยนมาโยนมา
โอ้โหลูกนี้
ไม่ทันกองหลังครับ
แหกตามบอลอยู่ อะไรครับถามยังไงลูกนี้คุณมาเอาถึงมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ ลูกนี้ลงขึ้นมาแล้วคุณยังไงคุณโอ้โหลูกนี้
เอาหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วยังไง ส่งไหมส่งไหมเรียบร้อยเรียบร้อยเลยโอ้โห นำไปแล้วครับสภ.ขลุงครับ
โอ้โหลำเลียงบอลไปนะครับหลบซ้ายหลบขวา ขาเปิดเข้ามาให้แอปลูกนี้ถึงมาถึงมาอ้าวโดนสไลด์กับผู้เล่นของหลุม ลูกนี้รู้สึกว่า ได้สัญญาลูกนี้เปิดไปไอ้ไอ้มา ติดผู้เล่นลูกสูงเอายังลงทุนอีกครั้งหนึ่งมาแล้วครับสแปมลูกนี้ เออยกขึ้นมามีใครหรือเปล่ายังอยู่เลยมาลูกนี้เข้ามือคุณสามประตูลูกนี้แอบยาวมาแอบเข้ามาแล้วลูกนี้ยังไงครับยิงไปมาลูกนี้
ไม่เจ็บเท้าเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่เสียการทรงตัวนิดนึงวิ่งแซงหมอบอล หมอบอลวิ่งไปเลยพี่ไปอีก โอ้ตายหมอหมอวิ่งช้ากว่าคนมันอีกอีก เป็นลูก
เบอร์ห้าสองหกเบอร์เจ็ดเก้า
เบอร์
เบอร์เจ็ดลงไปนะครับ
ห้าสอง เอาไปแล้วลูกนี้ยังไง ยังไงคุมคุมเอาไปแล้วคุมคุมย้อนกลับไปครั้งหนึ่งคุมเปิดไปมาลูกนี้ ไม่มีอะไรครับผู้สาประตูปล่อยให้ออกได้หลังไป
ปล่อย ออกแล้วปลอดภัยแน่
เข้า เอาของฝั่งผู้เล่นกลุ่มลูกนี้ แต่ก็ยังสามารถประคับประคองยัง ผูกพันอยู่ลูกนี้คุมมาแล้วคุมเดียวลูกนี้คุมยังไงหลุดไปหลุดมาโอ้โหยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โห
เป็นประตูไปนะครับลูกนี้
ไม่ไหวครับคุณพ่อเอาไม่อยู่
ยังไงครับ มะขามต้านสภ.ขลุงไม่อยู่นะครับตอนนี้
จุกครับจุก
นำไปแล้วสามประตูต่อหนึ่งครับ
มาถามไปแล้วสามต่อหนึ่ง
ขึ้นมาส่งไปครับลูกนี้มะขามผ่านคุณกลับแล้วลูกนี้ยังไง มีผู้เล่นมามะขามเดียวไปนี่มามีคุมอีกยังไงลูกนี้โอ้โห
โอ้โหสภ.มะขามนะค
เอกชัยเอกชัย
เบอร์อะไรครับเบอร์เจ็ดนะครับเอกชัยน้อยนอกนะครับเบอร์นี้
หรือไม่ครับลูกนี้
เดี๋ยวผมขึ้นสกอร์ให้สักครู่นะครับ
ครับสำหรับคุณอ้าว
กรรมการยกธงล้ำหน้าครับ
หน้าเป็นสลาม ถามแล้วครับใครได้บอลวิ่งไปลงกันไปก็คล่องแล้วเอาดูดูเอาไป เลี้ยวไป โอ้ย
สุดยอดผู้รักษาประตู
ออกบอลเอาไปครับลูกนี้ เอาไปใหม่ครั้งหนึ่งมะขาม มะขามมองหาเปิดออกไปทางด้านปีกขวาโอ้โหมาแล้ว เอ็ง ลุก ดูใหม่ครับลูกดี
ลูกนี้พยายามใจแล้ว
เปล่าไป หก ยก อ่าบอลกลับมาอยู่ในการประคองของมะขามอีกครั้งหนึ่ง ไปไม่ได้อ่าแล้วมะขามเอ้ยได้มาลูกนี้ไม่ผ่านภูมิไม่เคยเอาใหม่ภูมิเปิดยาวไปลูกนี้ไปแล้วกระโดดทางเรียกทำไม่ทันทำไม่ทันทำไม่ทันยังไงลูกนี้เอายังไงสองสองซ้ายขวาโอ้โห
อืม
ก่อนแล้วขึ้นมาลูกนี้ มา เปิดไปครั้งหนึ่งลูกนี้เอ้าผู้สาวลงพุ่งมา
เออผู้สาประตูเซฟลูกนี้ยังไง ยิงข้ามคานเข้าสู่เกมนะครับ
เอาไปยาวไปลูกนี้เอาแล้วเอามีแรงขึ้นมาแล้วมาขับยังไงโอ้โหลูกนี้ เป็นลูกฟาวครับดูการขอเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวนะครับ สิบห้าออกเจ็ดสิบเจ็ดเข้าไปนะครับ
เปลี่ยนตัวครับ
ครับเอาแล้ว ติดดีนะครับลูกนี้
โอ้ย เป็นประตูนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เบอร์อะไรยิงนะครับ
มาดูภาพช้าดูภาพช้าครับเปิดเลยครับเปิด
โอ้มีการฟาวกันก่อนเกิดขึ้นนะครับตอนนี้
เปิดเลยเปิด
เปิดเปิด เปิดยารถใหม่
ไม่ไม่ได้สกอร์นะครับสภ.มะขามนะครับมีผู้บาดเจ็บของสภ.ขลุงอยู่
ลูกนี้ติดมาลูกเอาลงมาลูกนี้ยังไงครับเอามาแล้วลูกนี้ลงเข้ามาลูกนี้ยิงไปไปลูกนี้ โอ้โห
ออกข้ามคานไปครับลูกนี้
ครั้งหนึ่งลูกนี้เรียกเราเล็กมาขามมาจะไปแล้วลูกขามลูกนี้ลูกไปไปไปลูกนี้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
ติด
มาขามยังไงครับ
ติดเสานะครับยิงยิงชนเสานะครับลูกนี้
ยังไง มาขามพยายามให้สูงไปเรื่อยๆลูกนี้ยังไงมาขามมาขามของลูกนี้ยังไงลงซ้ายลงขวา
ลงขวา
โอ้
มะขาม
เบอร์แปดนะครับตอนนี้
เปิดมาแล้วลูกนี้โอ้โห ได้เสียวอีกครั้งหนึ่งสำหรับมะขามออกไป เร็วก็ไปอีกมะขาม หมายเลขเอ็ดมะขาม ไปครั้งหนึ่งเปิดไปมาครับลูกนี้มะขามเฮ้ยมา ลงไปสามไม่รู้ใครเจ็บบ้างไม่รู้ไม่รู้ใครต่อใครเอาเอาสามคนแข่งกันมาแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมึงหิวเปล่าวะ
คนละครึ่งใช่ไหมไม่เป็นไร
กรรมการมึงหิวปะเนี่ย
ไม่รู้ใคร
คืออะไรอ่ะ
ลงไปครั้งหนึ่งเปิดมาให้หมายเลขสิบเจ็ดลูกนี้ แทงบอลออกไป
ยังไงครับยังไง
ผ่านแล้วลูกนี้มาใหม่
ทำมาไว้
เอวมา มาใหม่ครับลูกนี้ยังไง เอาแล้วก็ผู้สาประตูออกสกัดบอลไว้ได้ครับมะขาม มะขามแทงบอลยาวขึ้นไปลูกนี้ไปผ่านผู้เล่นกลุ่ม
ไปฟาวล์นะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวนะครับ
บอลหนีออกไปมาไปแล้วครับลูกนี้ มาโอ้ยมีผู้เล่นสูงประกบอยู่
ไม่ทันครับไม่ทันสปีด
ลูกนี้
ต่างกันครับลูกนี้
มาครับได้มามามาได้ มาได้อยู่มาได้อยู่ครับอาทัวแล้วลูกนี้เอ๊ะลูกนี้
ยังไงครับยังไงยังไงยังไงโอ้โหเข้าซองของผู้รักษาประตูของสภ.ขลุงนะครับ ต้องบอมขึ้นหน้าอย่างเดียวครับตอนนี้สภ.ขลุงสภ.มะขามนะครับ
ลูกนี้
เพื่อที่จะตีเสมอนะครับ
มาไม่ผ่านผู้เล่นกลุ่มลูกนี้ เดี๋ยวไป ลงลูกนี้
อ่ามีการฟา
มาใหม่ครับสูง แทงเข้ามาลูกนี้
เอาครับสภ.ขลุงบุกต่อเนื่องนะครับ ยังไงครับห้าสิบห้าโอ้ยืนล้ำหน้านะครับตอนนี้
เราไม่บอกว่าให้คนจ่ายนะ
กรรมการยกธงครับ เวลาแล้วนะครับ
มีเสียงลูกนี้ตั้งยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่สำหรับมะขาม มาไปลูกนี้
เรียบร้อยนะครับเป็นฝ่าย ขลุงสภ.ขลุงนะครับชนะสภ.มะขามไปนะครับสามประตูต่อสองนะครับตอนนี้สภ.ขลุงนะครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ
เราต้องใส่โยกใส่สะโพกหน่อยนะใส่ปีเลยใส่ใส่เข้าไป ใส่ปีเลยโยกโยกเข้าไป
ขอขอ ขอขอบคุณนักกีฬาครับสองทีมและกองเชียร์นะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็ดูแลในเรื่องของการสนามให้ด้วยนะคร แต่ละทีมนะครับ
นะครับอันนี้ครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นนักข่าวก็ดีนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
มะขามสู้เต็มที่แล้ววันนี้นะ ดูว่า
มะขามก็เต็มที่หลุมก็เต็มที่